คนเกิดวันที่หกอยู่ได้ด้วยความรัก เขาหรือเธอคือพ่อบ้านแม่เรือนสถานที่ที่เหมือนทิพย์วิมานของเขาก็คือ บ้านอันอบอุ่นด้วยไอรักเด็กที่เกิดมาในวันที่หกในครอบครัวที่แตกสลายร้าวรานจะเป็นเด็กที่น่าสงสารและจะโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่น่าสงสารมากด้วย เพราะคนที่เกิดวันนี้แทบจะอยู่ไม่ได้ในที่ที่ขาดความรัก คนที่เกิดวันที่หกหากมาจากครอบครัวที่ไม่อบอุ่นเขา หรือเธอจะโผเข้าซอบอกคนที่หยิบยื่นความรักให้โดยไม่ลังเลใจเลยคนเกิดวันที่หกนี้ค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับคนที่เขารักเอามากๆแม้ว่าตัวเขาหรือเธอจะรูปงามและเฉลียวฉลาดเพียงใดแต่ก็ไม่ค่อยมั่นใจตัวเองเรื่องความรักและเพศตรงข้ามเขาเกรงไปว่า ถ้าเขาตัดสินใจผิดจังหวะความรักจะหลุดลอยไป ดังนั้นถ้าคุณเป็นหญิงและมีคนรักเกิดวันที่หกก็ไม่ควรจะสงสัยว่าทำไมคนรักของคุณไม่กล้าแม้แต่จะแตะต้นแขนของคุณ ทั้งๆที่คุณคิดว่าเขาน่าจะกอดคุณแล้วด้วยซ้ำแต่อย่างไรก็ตามคนเกิดวันนี้มักจะไม่ขาดเพื่อนต่างเพศเพราะรูปงาม นิสัยดีอ่อนหวานเป็นคนซื่อๆปราศจากมารยาและจะไม่คิดขบขอต่อคนอื่นเลยกับคุณเขายังไม่กล้าจะแตะแขนเลยเขาจะกล้าไปจับมือใครได้เล่ารักกับเขาไว้คุณก็จะได้พ่อบ้านแม่เรือนที่อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนอ่อนหวานเขาหรือเธอจะพยายามทำบ้านให้เป็นวิมานสำหรับคุณในส่วนที่ไม่เกี่ยวกับความรักคนเกิดวันที่หกเป็นคนมุ่งมั่นมานะใจคอก็หนักแน่นมั่นคงไม่วอกแวกไม่ว่าเรื่องใดเป็นคนที่ไว้ใจและพร้อมที่จะช่วยเหลือคนที่ตัวรักทุกวิถีทางนิสัยใจคอจริงๆ จึงน่าจะเป็นครูบาอาจารย์หรือนักสังคมสงเคราะห์เนื่องจากใจอ่อนรักเด็กรักสัตว์เลี้ยงถ้าได้มีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องดังว่านี้จะก้าวหน้าดีนักคนเกิดวันนี้ค่อนข้างปิดตัวเองในเรื่องรสนิยมทางเพศทั้งที่ความจริงตัวเองเป็นไฟแต่มักแสดงให้ปรากฏในรูปของน้ำแข็งถ้าคุณเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนเกิดวันที่หกคุณควรจะใช้ความละเมียดละไมของคุณช่วยจุดไฟให้เขาหรือเธอคุณควรเป็นฝ่ายนำแล้วเขาหรือเธอจะค่อยๆเกาะตามคุณไปได้เองและคุณไม่ต้องห่วงว่าเขาหรือเธอจะตามไม่ทันเพราะเมื่อถึงบทสุดท้ายคุณอาจเป็นฝ่ายตามไม่ทันก็ได้อย่าลืมว่าคนเกิดวันที่หกอยู่ได้ด้วยความรักความรักที่คุณส่งให้เขาหรือเธอจึงต้องพร้อมมูลทั้งคุณภาพและปริมาณ